ยู ที อังกฤษ อาร์ ดับเบิลยู อังกฤษ ฟิลโฟเดนเฮ้ยไม่มี เฮ้ย ไอ้เหี้ย เจนเอ็มครับฝรั่งเศส ซี เอฟ ฝรั่งเศสคันโตนาไอสัตว์คันโตน
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ปกติ สองร้อยเก้า บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์นะครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอนี้
มาครับทุกคน หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับหลายคนนึกว่าผมตายไปแล้วหลายคนนึกว่าผมเป็นใบ้ไปแล้วนะครับกลับมาแล้วครับทุกท่านกลับมาเปิดกิจนะครับซึ่งหลายคนคิดว่าเฮ้ย ไอ ดี พี่เวหรือเปล่าไม่ใช่นะไอสัตว์ไอเชี่ยนี่มาเปลี่ยนชื่อ ไอ ดี ผม นะครับเลิกเล่นไปแล้วยังมาเป็นสัมภเวสีใน ไอ ดี ผมนะครับไอนาฮีเวเพื่อนผมนะครับทุกคนจัดไปครับเดี๋ยวขอเอาแพ็คนี้สองแล้วก็แพ็คนี้หนึ่งรวมเป็นสามชุดซึ่งหลายๆคนบอกว่ากิจเนี้ยจริงๆแล้วมันเหมือนกิจโดอ้วนกิจซีดาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าแพ็คมันแพงขึ้นเยอะผมจำได้แรกๆที่เขามามันจะเป็นกิจแกเรตเบลซึ่งแกเรตเบลอ่ะกล่องหนึ่งอ่ะ สามพัน บางทีได้แล้ว สี่พัน ได้แล้วเขาบอกว่ากิจเนี้ยเกือบหมื่นถ้าเกิดเรารักการีน่ามากพอเราจะเสียเงินให้เขาได้เรื่อยๆจัดไปครับทุกคน กูพูดอะไรซะยาวเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ตั๋วเลยเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้โหทุกคน เฮียแล้วครับแค่ตั๋วแรกผมยังต้องเติม กดเต็มสอง สองร้อยตั๋วสองร้อยครั้งนี่ก็เฮียแล้วนะฮะโอเคครับทุกคนตั๋วแรกครับเต็มเต็มครับตั๋วที่สองก็เต็มเต็มครับ ตั๋วที่สามโอ้โห เฮ้ย Thank you very good แทงตูด very well ครับ หลายหลายคนบอกเฮ้ยต้องเติมผมผมน่าจะห้าพันได้ปะสี่พัน ไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยกูรักกาลีน่าว่ะคนอื่นเขาเติมเกือบหมื่นเพื่อได้กล่องนี้กูเติมสี่พัน ไปครับเพื่อน โอ้โห เนี่ยแหละ เนี่ยแหละครับเพื่อนอันนี้คือของจริงนะอันนี้กูไม่น่าได้ละอันเนี้ยไม่น่าได้ละผมบอกให้อันเนี้ยผมมองว่าเต็มดอกตลอดครับเรียบร้อยครับทุกคน เรียบร้อยนะครับ โอเค อันนี้ แปดพัน นะครับตอนแรก สามพัน อันนี้ แปดพัน ถือว่าเฮียครับต้องบอกว่าเขาเก่งนะในการเอารูปมาโปรโมทเอาปัปเป้เอาฮาแลนด์มาอย่างเงี้ย ใครจะไม่อยากได้ ถูกไหมครับเขาแค่ด่าผมคุณด่าเขาซะแรงด่าผมไม่เป็นไรเพื่อนด่าผมไม่เป็นไรนะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าไอโอรสแห่ง fifaonline สี่ตัวเนี้ยมันจะได้ของอะไรกูบอกเลยปัปเป้ฮาแลนด์ต้องมา <laughs> เฮ้ย เจอกันในเกมครับเพื่อน นะครับเพื่อนเจอกันในเกมครับ มาครับอ่ะมากูพร้อมนะพวกมึงพร้อมไหม เกมนี้ผมว่าแม่งหนักไปละ อ่ะขออนุญาตไปที่เงินเอ็มก่อนแล้วกัน เปิดเร็วนี่ไงเปิดเร็วเร็วพอไหมไอสัตว์เร็วพอไหมกูบอกเลยเอาค้างเลย เอาเฮียเร็วเกินโอเคมาละ ไอ้เฮียค้างเลยนะครับหลายๆคนถามพี่เวยังเล่นอยู่หรอไอ้ไม่ใช่ไอดีเฮียเวครับมันเข้ามาเปลี่ยนชื่อในไอดีกูครับเพื่อนไปครับเพื่อนเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตนะครับเปิดหลายๆการ์ดไปทีเดียวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมดูแล้วการ์ดเกลือแม่งเยอะมาก นะครับผมขอเคลียร์พวกการ์ดเกลือๆไปก่อนแล้วกันเท่าที่ผมดูแล้วว่าเพราะว่าเดี๋ยวเปิดการ์ดชุดนี้หมดอะแม่งเหลืออีกบวกแปดไม่กี่ใบแล้วก็เหลือแค่กล่องกล่องละหมื่นอะ สามกล่องแค่นั้นเอง นะครับเหลือแค่นั้นเลยครับเพื่อน พี่ซื้อต่อดีพี่มอสเหรอไม่ครับเขาให้พี่ครับ เขาไม่เล่นแล้ว แล้วพี่ก็เลยมาเติมต่อมาเล่นต่อเลย โหเฮียเกียวเคเลสเมสซี่ดูแล้วไม่ไม่มีการ์ดอะไรดีเลย เมสซี่เลยเหรอไอสัตว์กูได้แค่แสนเดียวมึงบอกเมสซี่เลยเหรอเดี๋ยวผมขอซัดไปที่พวกยี่สิบห้า ที วาย ให้แม่งหมดหมดไปก่อนแล้วกันเนาะกูจะหลุดมึงเปลี่ยนจากปั๊มไลค์เป็น donate ให้กูก็ได้นะเพื่อนพันไลค์เนี่ยเฮ้ยบวกห้า ที วาย กองหน้าเหรอ วาลาโควิดเหรอ ร้อยยี่ โหเฮียแม่งเกลือหมดเลยว่ะใบนี้มันจะมีดีๆให้กูไหมเนี่ย
จะทำได้ไหม
โอ้โหจะทำได้ไหมจะได้หรือเปล่า เป็นไรอะ คือแบบกิจแม่งหนักแล้วว่ะโปรตุเกสกองหน้าเอ้ยโดไอ้เฮียโดไม่ใช่กองหน้าไอ้โดมันกองหน้า โอเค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  โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคปกคลิปหน้าโดหวานเจี๊ยบใช่เพราะเรานึกว่าโดแล้วไงเพื่อนเฮ้ยผมขออนุญาตนะผมว่ามาเปิดสามใบนี้ก่อนแล้วกันหลักๆเลยเว้ยมันคือสุ่มในสุ่มต้องสามอันนี้เท่านั้น นะครับไปครับเพื่อน ใบแรก เนี่ย เนี่ยแหละครับสองใบที่กูไม่อยากได้ อ่ะใบที่สอง พ่อมตายไอสัตว์ควย โอเค ยู ที มาโอเคโอเค โอเคมึงดูดิมึงดูดิน้องมึงดูดิเย็ดได้เบิ้ลฮาดีไอสัตว์มากันที่ใบนี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งใบนี้อย่างที่ทุกคนรู้เนาะบวกแปดแน่นอนนะครับไปครับเพื่อน ใบแรกบวกแปด เอ็ม ดี แอล มา ยู ที มา เจ เอ็ม มาครับผม ดี ซี เย็ดกับเพื่อน ชาบุญชุนโอเคน้องซูวอน ฮันฮันเคียว ฮันฮีเคียว ไปครับเพื่อน ยู ที อังกฤษ อาร์ ดับเบิลยู อังกฤษฟิลโฟเดนเอ้ยไม่มี เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอเค นะครับได้แอชชี่โคไอบอลแอชชี่โคบ้านพ่อมึงดิเขาชื่อโจโคเอาไอสัตว์ เรียกผิดนี่กูด่ากูเลยเนาะไอ้เหี้ยนี่เรียกผิดมึงด่ากูเลยเนาะขอบคุณนะไปครับเพื่อนไปกันต่อเมื่อกี้ผมเปิดเพลงเสียไงเพลงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเอาเหี้ยผิดเพลง ดีซีว่ะ สเปน แอล บี สเปนคาร์ลอสไม่มี บาเลนเซีย กลับเข้าสู่ความเป็นจริงครับ นะครับสิบห้าล้านเมื่อกี้คือหลอกนะครับอันนี้คือเรื่องจริงอ่ะทุกท่านครับ ขนาดการ์ดเมื่อกี้ยังขนาดนี้นะครับอันนี้ ร้อยเจ็ดขึ้น ไม่มีใครอยากให้ผมเกลือเนี่ยคนอยากให้ผมชนะระบบทุนการเงินของกาลีนาระบบศักดินาของกาลีนามันจะแพ้พวกเราประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาเอ้ยเดี๋ยวนะเฮียกูจะโดนจับไหมเนี่ยไปครับเพื่อน
ปล่อยตัวเกาหลีที่เปิดได้ให้หน่อยครับ
ได้ครับเพื่อน เจ เอ็ม ครับ เอส ซี บวกแปด เอส ซี บวกแปด ตัวเกาหลีคุณตั้งไว้เลยครับไอซองฮีเคียวอะไรเมื่อกี้ใช่ไหมคุณตั้งไว้เดี๋ยวลองเปิดกี่ก่อนอ่ะไปกันต่อ นะครับเพื่อนต้องเพลงนี้ต้องเพลงนี้ เต้นหน้ามือดีซีฝรั่งเศส แอล บี ฝรั่งเศสใครวะ เตโอ ปึ๊บ ลิซาลาซูแม่งบวกเจ็ดหมดเลยวะ เฮ้ยบวกเจ็ดก่อนบวกเจ็ดก่อนเอ้ยบวกแปดเหี้ยพูดบวกเจ็ดแต่เดี๋ยวแม่งมาจริงโอ้ เหี้ยเนาะ จังลีจังไรเนาะอ่ะทุกท่านครับ ทุกท่านครับ
อ่านชื่อนักเตะที่เปิดได้เหมือนแต่ก่อนหน่อยขอฮาฮา
ได้ครับเพื่อนอ่านที่นักเตะ เดี๋ยวกูโดนด่าแล้วเนี่ยไปครับเพื่อนใบนี้ล่ะครับทุกท่าน เจ เอ็ม ครับฝรั่งเศส ซี เอฟ ฝรั่งเศสคันโตนาไอสัตว์คันตน คันตรงหน้าบวกแปดสิบสามล้านคันตรงฮี คันตรงฮีโอเคโจโคยูทีคันตรงฮีหลุยฟิโก้มาหมดครับวันนี้มาครับทุกท่าน ตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นอะไรเพื่อน ยู ที โดวันอังกฤษ กองหน้าอังกฤษ แฮร์รี่เคนโอเว่นแฮร์รี่เคนเวนลูคี่ อะไรถึงเลยอะ เวนลูคี่ นะครับมึงเหม็นดิสัตว์อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตคัดนักเตะแป๊บนึงนะเพื่อนหุ้ยนักเตะดีๆเยอะนะขอให้ได้โรนัลโดโรนัลโดครับโดนอะไรอะ
Two thousand years later.
มาครับเพื่อน คุ้มกดหนึ่งเกลือกดสองหลายหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะไม่มีใครแช่งผมเลยทุกคนดูคุ้มกดหนึ่งเกลือกดสองไอสัตว์สองรัวไอ้เหี้ย มาครับเพื่อน ตึ๊ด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  โรยโต้บักจิ๋ม
กดสามเพราะเกลือ
เออเพราะเกลืออะไรอ่ะ ไปครับเพื่อน โอเคมีคนบอกเวทีเหี้ยอะไรนั่งเก้าอี้อ๋อโอเคโทษ ไปเพื่อน โอเคครับไฟมาบราซิลอังกฤษ ซี เอ็ม อังกฤษ แลมพาร์ดอย่าเจอหลานนะแม่งกาก กูก็บอกอยู่อย่าเจอหลานนะแม่งกากไอ้เหี้ย แต่ก็แต่ก็ไม่เป็นไรเฮ้ยพวกมึงจะแช่งอะไรกูมึงจะแช่งอะไรกูเพื่อนมึงดูด้วย นะครับได้โจโคเพื่อนสิบหกล้าน นะครับได้คันตรงจิตเพื่อนสิบสี่ล้าน นะครับได้หลุยส์ฟิโกเพื่อนหกล้านหก นะครับได้ลูคี้เพื่อนสี่ล้านเจ็ดโอ้ยเฮียนี่การ์ดดีสุดแต่ได้ของกากสุดเลยสองล้านสี่ นะครับเพื่อนเอ็กเซียง โอเคนะเพื่อนชุดเนี้ยกูบอกเลยมีห้าสิบหกสิบล้านล้านอ่ะ